เก้าอี้ตรงคาฟ้าเมืองอิสุเฮ้ยสูตรเลยเหรอ โห จริงเหรอแมว อิสูผมไม่เคยไปกดเลยนะ เชดโดเก้าอี้เล็กจัด นั่งเก้าอี้ นั่งฝั่งไหนแมว ตรงนี้เหรอ โอเคแมว เฮ้ย คนโหวตดีอยู่นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เฮ้ยกำลังใจมาว่ะ กำลังใจมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เฮ้ย ช่องเราใช้ได้อยู่นะ ต้องยี้ดิวะ เกม ใจดีกับผมหน่อย come on come on เดี๋ยวเรื่องอื่น เฮ้ย ประกาศว่ะ ประกาศไป ปิดเกมอะไรแมวไม่ปิด เตรียมเอาสอง ต้องมันต้องเป็นตะวันสาดส่องโอเคโอเคโอเคคุณเอฟคุณคุณก็ก๊อปปี้คำพูดเดิมนะ ระดับจะอยู่บนซ้ายเหรอ เฮ้ย <laughs> ใช่ป่ะ ใช่ไหมเห็นป่ะ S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  วู ชาบูแมว ชาบูแมว เชฟกับโวเอส ทุกคน ทุกคน มีพร้อมกันเสกเดี๋ยวเดี๋ยว A เป็น S ใครเขาโว S กัน โอ้โห อืมใครเขาโว S กันครับ S มันง่ายไป โว A เป็น S ครับ เดี๋ยวขนมเส้นแม่เก้าอี้ตัวเก้าอี้ตัวนี้ครับ